ได้ยินได้ยิน เสียงและการได้ยิน จริงๆแล้วเรื่องนี้ มันก็คือต้องใช้ความความรู้จาก ม.สี่ เทอมหนึ่งก็คือใช้ความรู้เรื่องคลื่นนั่นแหละเพราะว่าเสียงเนี่ยมันก็คือคลื่นชนิดหนึ่งเหมือนกันเพราะงั้นพอเป็นคลื่นเนี่ยไอ้เจ้าสูตร v เท่ากับ f lambda เนี่ยเราก็ยังคงใช้อยู่แต่ว่า พอเป็นเรื่องเสียงเนี่ยถามว่ามีอะไรแตกต่างกันมีตรงที่ อาจจะมีการ แทรกสอดเกิดขึ้นเพราะว่าเสียงเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาจากแหล่งกำเนิดเดียวมันก็คือคลื่นหลายแหล่งคือเรื่องคลื่นเฉยๆเนี่ยเป็นการเรียนคลื่นแค่หนึ่งลูกว่ามีการเคลื่อนที่ยังไง แต่นี้พอเรื่องเสียงมันจะเริ่มมีหลายลูกแล้วสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ เสียงเนี่ยมันคือคลื่นชนิดหนึ่งถูกไหมแล้วก็อัตราเร็วของเสียง อัตราเร็วเสียง ในอากาศ คิดยังไง ก็ ความเร็วของเสียงในอากาศ เอ่อ ให้เป็น v อากาศแล้วกันนะ มันก็จะเท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ด บวก ศูนย์จุดหก คูณ t t นี่คือไม่ใช่เวลานะครับ t นี่คือ อุณหภูมิ หน่วยก็ไม่ใช่เซลเซียสด้วยหน่วยต้องเป็น เคลวิน เรียบร้อย อย่างเช่นว่า ถ้าโจทย์บอกว่า ขณะหนึ่ง ไม่เอาดีกว่าเอาว่าเปิดวิทยุ เปิดวิทยุ ด้วย เปิดวิทยุในห้อง ที่ อุณหภูมิ ยี่สิบห้าองศาเอายี่สิบสามดีกว่า เอายี่สิบเจ็ดแล้วกันยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียส ถามว่า ตอนนี้ ความเร็วของเสียง วิทยุ ใน ห้องก็คือในอากาศใช่ไหมครับในห้องเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ก็ความเร็วของเสียงในอากาศก็จะเท่ากับสามร้อยสามสิบเอ็ดบวก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก คูณ t สามร้อยสามสิบเอ็ดบวก ศูนย์จุดหก t เนี่ยเราจะแทนเป็นยี่สิบเจ็ดหรือเปล่าถ้าแทนก็ผิดแน่นอนครับเพราะว่า เขาบอกหน่วยมาเป็นเซลเซียสเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเซลเซียสให้เป็นเคลวินซะก่อนทำยังไงล่ะ ก็คือนับที่ศูนย์องศาดีกว่าง่ายดี สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวิน เพราะฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมเราก็บวกเข้าไปสิเราต้องการ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเพราะงั้นก็บวก สองร้อยเจ็ดสิบสาม เข้าไป มันก็จะได้ละ มันก็จะเท่ากับ สามร้อยสามสิบเอ็ดบวก ศูนย์จุดหก คูณกับ สามร้อย ศูนย์จุดหก คูณ สามร้อย ก็คือ สามร้อยสามสิบเอ็ด ก็คือหกส่วนสิบนะครับก็ตัดไปก็จะเหลือแค่หกคูณสามสิบ หก สามสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะเท่ากับ สาม สี่ ห้าร้อยสิบเอ็ดเมตรต่อวินาที นี่คือความเร็วอากาศ ความเร็วของเสียงในอากาศ เอ๊ะทำไมมันเยอะจัง สงสัยกำหนดอุณหภูมิไม่ดีแน่เลยอ่ะไม่เป็นไรทีนี้ เอาเรื่องเคลวินก่อน อันนี้อาจจะมีมีน้องเคยถามหลายคนเหมือนกันว่าทำไมถึงใช้เซลเซียสไม่ได้ทำไมต้องใช้เคลวินด้วยถ้าจะตอบแบบกำมัดทุบดินก็คือเขาตกลงมาอย่างนั้นว่าหน่วยมาตรฐานของอุณหภูมิมันต้องเป็นเคลวินแต่จริงๆแล้วมันอย่างนี้ครับ ที่เขาสงสัยกันก็คือว่า ช่วงของเซลเซียสกับช่วงของเคลวินเนี่ย ทั้งนั้นที่มันเท่ากันเลยแต่ทำไมเราไม่เอาเซลเซียสมาใช้ในการคำนวณอย่างสมมุติว่า ระยะจากศูนย์องศาเซลเซียสถึงหนึ่งองศาเซลเซียสเนี่ย มัน สมมุติว่ามันยาวเซนหนึ่งอะสมมุตินะว่าช่องหนึ่งของมันคือยาวเซนหนึ่งของเคลวินก็เหมือนกันครับถ้าเริ่มต้นที่ศูนย์องศาเคลวินเนี่ยถึงหนึ่งองศาเคลวิน ระยะตรงเนี้ยหนึ่งช่วงก็จะยาวหนึ่งเซนเหมือนกันที่จะบอกคือว่าไม่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หนึ่งเซนนะเพียงแต่ว่า ในหนึ่งช่องขีดของมันเนี่ยมันจะยาวเท่ากันทีนี้อ้าวพอมันยาวเท่ากันทำไมเราไม่ใช้เซลเซียสล่ะคือว่าเคลวินเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า คือ อุณหภูมิ ศูนย์ องศาสมบูรณ์ แล้วทำไมต้องสมบูรณ์ด้วย คือว่ามันอย่างนี้ อย่างศูนย์องศาเซลเซียสเราเคยเจอ ศูนย์องศาเคยเจอ ลบ สิบห้าองศาก็เคยเจอลบหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสก็เคยเจอเหมือนกันแต่ถามหน่อยครับว่าเราเคยเจอลบสิบองศาเคลวินไหม จริงไหมเราไม่เคยเจอเลยเพราะงั้น คืออย่างนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาทดลองไปเรื่อยๆลองลดอุณหภูมิไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ย อุณหภูมิที่ต่ำที่สุด ตามทฤษฎี เดี๋ยวถึงเรื่องก๊าซ และทฤษฎีจลน์เนี่ยจะอธิบายอีกครั้งหนึ่ง คือว่าเขาลองลดอุณหภูมิจากเซลเซียสลงไปให้ต่ำที่สุดปรากฏว่า เขาลดได้เต็มที่เนี่ยถึงสองร้อยเจ็ดสิบสามองศาเซลเซียสณจุดนี้อาจถามว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่มีไหมไม่มีครับเพราะว่าที่ความเย็นขนาดนี้เนี่ย ของแข็งของเหลวไม่สิ ก๊าซ เรารู้ว่าเมื่อเย็นจัดๆเนี่ยจากก๊าซมันจะควบแน่นเป็นของเหลวแล้วจากของเหลวก็เป็นของแข็งเพราะงั้นที่ความเย็นลบสองร้อยเจ็ดสิบสามองศาเซลเซียสเนี่ย ก๊าซทุกชนิดในโลก มันจะกลายเป็นของแข็งหมดแล้ว เพราะงั้นก็หมายความว่าอะไรณอุณหภูมิเนี้ยจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้อีกแล้วเพราะว่าทุกชนิดเป็นของแข็งไปหมด คนก็คงตายไปแล้วครับเพราะว่าถึงตอนนั้นออกซิเจนก็เป็นของแข็งและของแข็งเราจะหายใจเข้าได้ยังไง เพราะงั้นที่อุณหภูมิณตอนนี้ มันก็คือศูนย์องศาเคลวิน เพราะงั้นเมื่อกี้ถึงได้บอกว่า ศูนย์องศาเซลเซียสเนี่ยเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสามองศาเคลวินถูกไหมเพราะว่าที่ศูนย์เคลวินก็เป็นลบสองร้อยเจ็ดสิบสามไง เพราะว่าเพราะงั้นเราก็เลยเอาเคลวินมาใช้ในการคำนวณเพราะว่าไม่มีค่าลบนั่นเองมันสะดวกต่อการคำนวณนะครับ ทีนี้ อ่ะมาเรื่องเมื่อกี้เป็นเรื่องอัตราเร็วเสียงในอากาศทีนี้มาดูการแทรกสอดกันบ้าง ชื่อก็บอกแล้วว่าแทรกสอด คือเกิดจาก คลื่น สองลูก มาพบกันนะครับ